คนแรกที่ใจนึกเห็นหน้า ยามเจอปัญหาเที่ยวผ่านครั้งใด คืออ้ายคนดี คนที่น้องกล้าไว้ใจ รู้จักกันที่เมืองใหญ่ ในวันที่ไกลบ้านมา เป็นที่ปรึกษาแทนแม่และพ่อ ฝันที่ใจรอมีอ้ายนำพา รู้สึกปลอดภัย อุ่นใจในการคบหา เคียงข้างกลางฝุ่นเมืองฟ้า แววตามีความห่วงใย บ่สบายอ้ายคอยหยิบยื่นอยู่ยา น้ำไฟบ่มา อ้ายอาสาแก้ปัญหาให้ น้ำใจเล็กน้อยทยอยเติมด้วยห่วงใย ยกอ้ายเป็นญาติทางใจ อยู่ไกลในยามท้อถอย ยืนหน้าปากซอยหลัง เลิกงาน โอกาสสำคัญนัดกันมาคอย สัญญาสิ้นเดือนเย็นนี้คงบ่เลื่อนลอยที่ร้านจิ้มจุ่มปากซอยนัดคอยอ้ายคง บ่ลืม ยืนหน้าปากซอยหลัง เลิกงาน โอกาสสำคัญนัดกันมาคอย สัญญาสิ้นเดือนเย็นนี้คงบ่เลื่อนลอยที่ร้านจิ้มจุ่มปากซอยนัดคอยอายคง บ่ลืม
ปลานี้เราสร้าง ถวายในหลวง ที่อีสานใช่ไหมลาวไทย จีน ตรงนี้ใช่ไหม
เอาใส่ลูกเอาใส่
หมา โยนไปเลยลูก ใส่เลยโยนเลย โยนเลยลูกโยนไปเลย
เอาให้พ่อเอาใส่ด้วยก็ได้เอา
โอ้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่าไป
อ่า
เออก็เปรี้ยวปลาผม
เอาตรงนี้ก็ได้
มันไม่ทุ่งทุ่งเยอะ
เอาตรงนี้เลยไม่ต้องขึ้นไปบนอะไรใส่อย่างนี้เลย เอานี่เอาเดี๋ยวก็กันเอาไปเลยไปเลย
ไป
ขึ้นหลังขึ้นหลัง
เอา ไม่ถึงไหนอ่ะ
เอาใส่นี้เลย
เอา
โยนเลย โยนเลยโยนเลย
ไม่ยอมมันที่ใส่ปลา
เออ
เก่งจังเลยป๊า เก่งกว่าแม่ ตบมือกันเนอะ ตบมือกันเนอะ อย่าซื้อมาอีกแล้วใหญ่กัน
อ้าว
เดี๋ยวขาซื้อมาเรียกนะ
ครับที่เห็นเป็นแจ้งๆนั่นประมาณนะครับ ไทยนี่ไทย ถึงลาวที่เห็น มืดนิดนะไม่ค่อยแต่ว่าถ้าเรามากลางวันก็จะเห็นบ้านคนอยู่ ครับ จะดูเลย ตะแคงก็ได้
พ่อมาเร็ว ก็ตามลงได้ตั้งแต่กล้องตามลง เราไปที่สาวไป
โอ้
มา
ใจ
มาเร็ว
งานนะ
มาเร็ว มา เอาน้องมานี่ว่าตัว อินน้องมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเย็นนะมาเย็นนะ
โอ้ยหลอมแล้วแล้ว
ลอมแล้ว นี่
แป้งมายื่นนี่กัน เออ
ได้ขึ้นมาก็เลยเอาของแก้วไปทำสายสามเหลี่ยม อ๋อครับ ครับ ก็ ว่าเนี่ยพอมีเวลาได้อยู่บ้านอยู่จองอาจารย์ก็ มีงานทุกวันครับผมครับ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 ขอบคุณครับอาจารย์ครับครับ
เอารถบัสด้วยเลยเลี้ยวบัสให้เลย
น้ำซุปน้ำซุป อ้าว
อะไรดี อาจจะหลุดกันนะ
เนี่ยพอถ้าโบโบต้องตั้ง
นั่งก็นมนะ
โดยสวัสดิภาพนี่ของจ้า
เดี๋ยวลูกตั้งนอนนั่งงั้นเลยนะยายนั่งนอนตั้งโน้นมานั่งตรงนั้นเลยแต่เหม็นนั่ง มาแล้วโรนี่
นี่ไงโรงงานเขา
แต่ของน้องเนี่ย
เบี้ย โรงกลิ่นห้องจำหน่าย ไม่ใช่ไม่ใช่นะ ไม่ไอ้นั่นทำ มันมีก็จ้ะ บรรจุอยู่นั่นนะ
บ้านหลังนี้กูดีนั่นละเลยเลย
บ้านยังไม่ถึง บ้านไม่มีโคตรเก่าแล้ว
ศาสนา
ดูสิ
เราควรจะรอก่อน
ข้ารู้อะไรดีที่สุดสำหรับลูกข้า
ลูกของเรา
ข้าจะถามเขาได้ยังไงเหรอ
ต้องไปทาง11มาข้าม01